ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือพวกเดียวกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้นมีชื่อเรื่องว่า เสียงสวดจากห้องเก็บศพ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ถูกถ่ายทอดมาจากบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ไม่มีการออกสื่อ ไม่มีอยู่ในรายงาน แต่ส่งกันแบบปากต่อปากในหมู่เจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คนเท่านั้นครับ ตัวละครในเรื่องนี้มีอยู่ห้าคนด้วยกัน โดยผมจะใช้นามสมมุติทั้งหมดเพื่อไม่ให้เกิดการพาดพิงถึงผู้ใดเลยนะครับ หมอโอม แพทย์นิติเวชผู้มากประสบการณ์ พี่แป้ง เจ้าหน้าที่ชันสูตรรุ่นพี่ ใจแข็งแต่พูดน้อย นัท เจ้าหน้าที่เวรเปลมือใหม่ เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่ถึงเดือน เบียร์ เจ้าหน้าที่ห้องเก็บศพประจำเวรดึก ฟ้า พยาบาลเวรฉุกเฉินที่เคยประสบเหตุการณ์แปลกในคืนเดียวกัน เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในคืนวันศุกร์กลางเดือนกันยายน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณตีสองกว่าๆ ซึ่งเป็นเวลาที่โรงพยาบาลเริ่มเงียบ หลายแผนกปิดไฟสนิท เหลือเพียงเสียงรองเท้ายางลากไปมา กับเสียงลมหายใจผ่านหน้ากากอนามัยในทางเดินที่เย็นเฉียบ คืนนั้นหมอโอมอยู่เวรชันสูตรกับพี่แป้งและเบียร์ ที่ห้องนิติเวช อาคารหลังเก่าของโรงพยาบาล คืนนี้เงียบสงบดีนะพี่ เบียร์พูดขึ้นขณะกำลังเก็บแฟ้มเอกสารใส่ตู้ พี่แป้งพยักหน้าเบาๆ ยังไม่เที่ยงคืนดี อย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวจะมีเคสเข้า และก็เหมือนปากพี่แป้งจะศักดิ์สิทธิ์ เพราะไม่นาน นัดก็วิ่งหน้าตื่นมาจากแผนกฉุกเฉิน พร้อมแจ้งว่ามีคนไข้ชายอายุประมาณ สี่สิบ ปี ถูกรถชนเสียชีวิตคาที่ บนถนนสายหน้าโรงพยาบาล ญาติไม่มี เอกสารก็ไม่มี ต้องส่งเข้าห้องเย็นชั่วคราว เพื่อรอการพิสูจน์อัตลักษณ์ และรอญาติมารับ ศพถูกนำมาที่ห้องนิติเวชประมาณตีสองครึ่ง ขั้นตอนทุกอย่างดำเนินไปตามปกติ ไม่มีอะไรผิดปกติเลย จนกระทั่งเวลาตีสามกว่า เบียร์ที่อยู่เวรคนเดียวในห้องพักเจ้าหน้าที่ ซึ่งอยู่ติดกับห้องแช่แข็งศพ ได้ยินเสียงแว่วคล้ายชายสวดอะไรบางอย่างเป็นภาษาบาลี เบาๆแต่ชัดเจนพอที่จะจับได้ว่าเป็นบทสวดศพ เสียงนั้นไม่ใช่จากโทรทัศน์ ไม่ใช่จากโทรศัพท์มือถือ และที่สำคัญ ไม่มีพระไม่มีพิธีกรรมใดๆในคืนนั้น เบียร์รีบเดินออกมาเปิดประตูห้องแช่แข็ง และก็ไม่พบกับอะไร ศพยังอยู่ในช่องเก็บเดิม ไม่มีร่องรอยถูกเปิด ไม่มีไฟเปิดทิ้งไว้ แต่เสียงนั้นยังดังต่อเนื่องเบาๆ เหมือนกำลังสวดวนไปวนมา เบียร์ใจสั่น รีบไปเรียกพี่แป้งกับหมอโอมกลับมาดู ทั้งสามคนยืนเงียบฟังด้วยกัน และทุกคนได้ยินเป็นเสียงเดียวกัน พี่แป้งถึงกับเอ่ยปาก เสียงมันเหมือนบทสวดบังสกุลจริงๆ หมอโอมพยายามอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ว่า อาจเป็นเสียงจากเครื่องเย็น เสียงสะท้อน หรือเสียงลม แต่เบียร์กับพี่แป้งต่างยืนยันว่า ชัดเกินไปที่จะเป็นแค่เสียงจากเครื่อง เพื่อความสบายใจ ทั้งหมดตัดสินใจย้ายศพไปอีกห้อง และปิดห้องเย็นนั้นไว้ทั้งคืน วันรุ่งขึ้น หมอโอมพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ชายที่เสียชีวิตเมื่อคืน จนพบว่าชายคนนั้นชื่อที ไม่มีญาติ และเคยเป็นลูกศิษย์วัดมาก่อน เคยเรียนบาลี และเคยบวชเป็นพระอยู่หลายปี หลังสึกก็ไม่มีงานประจำ แต่รับจ้างทั่วไปเท่านั้น ไม่มีใครแน่ใจว่าเขาออกจากวัดด้วยเหตุผลอะไร แต่ชาวบ้านบางคนเคยได้ยินว่า เขาชอบสวดศพ หลังจากที่เขาสึกมาแล้ว เขาก็ยังชอบสวด คำพูดนั้นดูเหมือนจะกลายเป็นจริง หลังจากวันนั้น ห้องแช่แข็งห้องเดิมถูกรื้อระบบไฟฟ้า ตรวจสอบระบบเสียงรบกวนใหม่ แต่ไม่มีใครพบความผิดปกติใดๆเลย เบียร์เริ่มไม่กล้าอยู่เวรดึกอีกต่อไป นัดขอลาออกหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่ถึงอาทิตย์ ฟ้าพยาบาลเวรที่อยู่ อี อาร์ คืนนั้น ยังจำได้ว่าได้ยินเสียงสวดแว่วมาจากตึกนิติเวชตอนตีสามกว่าๆ แต่ในตอนนั้นคิดว่าเป็นพระมาทำพิธี และสิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นก็คือ วันรุ่งขึ้น หลังจากย้ายศพชายคนนั้นไปที่ห้องใหม่ กล้องวงจรปิดที่หน้าห้องแช่แข็งที่เปิดไว้ กลับจับภาพแสงวูบไหว เหมือนมีคนเดินผ่านทั้งที่ระบบล็อกไฟฟ้าแสดงว่าไม่มีใครเข้าออกเลย และจนถึงวันนี้ เสียงสวดนั้นก็ยังไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันมาจากไหน บางคนเชื่อว่าเป็นพลังจิตสุดท้ายของผู้ตาย ที่ยังผูกพันกับบทสวด บางคนก็ว่าเขาอาจไม่รู้ว่าตัวเองตาย แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องกันคือ เสียงนั้นคือของจริง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ